สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure CH นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับมีอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับผม วันหยุดพักร้อนยุโรปนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ แล้วก็วิธีการเล่นกิจกรรมใหม่เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็จะได้นักเตะ ประมาณไหนบ้างนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ พอกดเข้ามาในกิจกรรมนะครับ ก็จะมีหัวข้อแยกอีกนะครับ ข้างด้านบนเนี่ยอีก ห้าหัวข้อนะครับผมนั่นก็คือหลัก การต่อหานักเตะฤดูร้อนธง พาสปอร์ตฤดูร้อนแล้วก็แมตช์ระดับประเทศนะครับเอาเรามาเริ่มกันที่หลักก่อนนะครับผม หลักเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เราก็เหมือนเป็น main หลัก ของกิจกรรมนี้นะครับ เราจะได้แต้มเนี่ยสองอย่างนะครับ จากการทำ main หลักเนี่ยก็คือ แต้ม ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็แต้มเสาะหานักเตะนะครับผม เป็นแต้มเครื่องบินกับแต้ม แต้มแมวมองนะครับอาเรียกอย่างนี้ก็ได้นะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมารับตรงนี้นะครับ ทุกวันนะ ก็จะได้แต้มวันหยุดพักผ่อนห้าสิบนะครับ โทเค็นต่อหานักเตะอีกสิบนะครับ แล้วก็ เป็นนักเตะนะครับ ฤดูร้อนพื้นฐานนะครับหนึ่งอันนะครับผม อ่ะแล้วก็ต่อไปก็เป็นเล่น skill game นะครับ สามรอบนะครับ ก็จะได้แต้มเครื่องบินโทเค็นต่อหานักเตะนะครับผม ต่อไปก็เป็น skill game อีกรอบหนึ่งนะ ได้แต้มวันหยุดพักผ่อน อีกรอบหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ก็แต้มวันหยุดพักผ่อนเหมือนกัน แล้วนี้ก็จะเป็น แมตช์นะครับผมหนึ่งแมตช์นะครับ ก็จะได้ แต้มวันหยุดพักผ่อนสามร้อยโทเค็นนักเตะอีกยี่สิบนะครับ ส่วนอันเนี้ยอันนี้จะให้เลือกแล้วนะครับผมว่าเราจะไปเล่นอันไหนนะครับ เราก็จะได้แต้มไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเลือกเป็นมือโปรก็จะได้โทเค็นต่อหานักเตะสี่สิบ กับ เออฤดูร้อนนะครับนักเตะฤดูร้อนเจ็ดสิบบวกหนึ่งตัวนะครับ ส่วนถ้าเป็นธรรมดาเนี่ยก็จะได้แต้มวันหยุดพักผ่อนห้าร้อยนะครับผม อ่าแล้ว ตรงนี้นะครับก็เป็นเป้าหมายนะครับผม ก็คือให้ทำอะไรนะ ใช้โทเค็นต่อหานักเตะนะครับ ครบสามร้อยนะครับ ก็จะได้แต้มวันหยุดพักผ่อน สองพัน นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเป้าหมายประจำสัปดาห์นะครับผมก็คือใช้แต้มวันหยุดพักผ่อนเนี่ยให้ครบ สองหมื่น นะครับ ก็คือไอ้แต้มเครื่องบินนั่นแหละ แล้วก็จะได้โทเค็นต่อหานักเตะ มาสามร้อยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตรงนี้ก็คือเข้ามาเล่นในหลักเนี่ยให้ครบทุกวันแค่นั้นนะครับ แล้วก็รับแต้ม แค่นั้นเองตรงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะ การสอหานักเตะฤดูร้อนนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ สอหานักเตะฤดูร้อนนะครับ ก็คือเราจะใช้แต้มเนี่ย แต้มโทเค็นสอหานักเตะนะครับ ในการเอามาสุ่มนะครับ เพื่อที่จะได้รับนักเตะตาม stage นะครับผม ทั้งหมดเนี่ยจะมีสาม stage นะครับ ก็คือ เราเนี่ยจะต้องได้นักเตะทั้งหมด เจ็ด ตัวในหนึ่งใน stage แรกก่อนนะครับ มันถึงจะเลื่อนไปเป็น stage ที่สอง แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ได้ stage ที่สองครบเจ็ดตัวก็จะเลื่อนขึ้นไปเป็น stage ที่สามนะครับผม ก็ง่ายๆนะครับ ใช้ทีละหนึ่งร้อยห้าสิบนะ ไม่มีอะไร แล้วก็มีการันตีนะครับผมว่าจะได้นักเตะเนี่ย ในรอบที่แปดด้วยนะครับผม ก็คือสุ่มไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นักเตะ ทุกรอบนะครับ ไอ้นักเตะเนี่ย จะไม่ได้ทุกรอบนะ อยู่มีตอนนี้มีโอกาสยี่สิบ สุ่มไปก็จะได้โอกาสเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไล่ไปทีละ stage ทีละ stage นะ อ่าโอเคก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็มาดูเป้าหมายนะ ตรงนี้ก็อันแรกนะครับก็คือ รับนักเตะใน stage ที่หนึ่งเนี่ยให้ครบเจ็ดคนนะครับ ถึงจะได้เงินนะ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับผม ส่วนอันต่อไปเนี่ย รับนักเตะฤดูร้อนใน stage ที่สองให้ครบเจ็ดคนเหมือนกันครับ ก็จะได้ ไอเทมถ่ายทอดการฝึก หนึ่งพัน นะครับผม ส่วนอันนี้คือใช้โทเค็นนักเตะ ครบ ห้าพัน นะครับผม ใช้โทเค็นต่อหาในครบ ห้าพัน ก็จะได้ไคเวิร์ดนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะ ใช้โทเค็นต่อหานักเตะนะครับ ครบ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ก็จะได้ นักเตะ Prime Icon นะครับผม เป้าหมายพวกนี้มีเวลาอยู่ สิบสี่ วันนะครับผม ก็พอหมด สิบสี่ วันก็น่าจะเปลี่ยนรางวัลนะผมว่า หรือไม่ก็ reset เป็นรางวัลอื่นนะครับ ก็ต้องรอดูนะว่ายังไง ส่วนในนักเตะตาม stage เนี่ย สิบสี่ วันแล้วมันจะเปลี่ยนหรือเปล่า นี่ก็ต้องรอดูนะครับ ยังไม่ทราบนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูในธงกันต่อนะครับ กดไปเลย ธงนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือเอาแต้มเครื่องบินเนี่ยมาเดินนะครับผมเนี่ย เดินไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ตามช่องต่างๆนะ แล้วก็จะ เดินไปถึงเป้าหมายเราก็จะได้รับนักเตะนะครับผม มี โอ อาร์ เก้าสิบห้า นะครับ นี่สองตัวนี้นะ เก้าสิบห้า แล้วก็ โอ อาร์ เก้าสิบหก นะครับ ก็จะเป็นสองตัวนี้นะ แล้วก็ โอ อาร์ เก้าสิบเจ็ด นะครับ โอ อาร์ เก้าสิบเจ็ด ก็มีสองตัวนะครับผม แล้วก็เป็น โอ อาร์ เก้าสิบแปด นะครับผม ที่สุดปลายทางเลยนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นความคืบหน้านะ ใช้แต้มมันหยุดไปเท่าไหร่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ก็จะได้ เงินนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น แล้วก็ตรงนี้ใช้ครบ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ก็จะได้ปีเตอร์เช็คนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนเรื่องเดินอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมมีคลิปคำนวณแยกอีกทีนึงนะครับผม เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ในธงตรงนี้นะครับ จะมีบัตรนักท่องเที่ยวด้วยนะครับผม เดี๋ยวกดไปดูกันเลยนะ ในนี้นะครับ มันก็เหมือนเป็น part ย่อยอีกทีหนึ่งนะครับ ในกิจกรรมนะครับ ก็จะได้แต้มนะครับ ส่วนหลักๆ แล้วก็น่าจะเป็นแต้ม เครื่องบินนะครับผม สำหรับสำหรับตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้เราได้รับแต้มเครื่องบินเนี่ยเยอะพอสมควรเลย ก็ถ้าอยากจะเติมก็ใช้ เออ หนึ่งพันห้าร้อย FIFA Point นะครับ นี่เลยจะมีสองราคานะ หนึ่งพันห้าร้อย FIFA Point กับ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผม ก็เริ่มตั้งแต่เลเวลหนึ่ง กับอันนี้ได้เครดิตท่องเที่ยวด้วยนะ ถ้าเป็น สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ไอ้บัตรนักท่องเที่ยวเนี่ย ความคิดผมนะ ถ้าใครอยากได้ตัว เก้าสิบเก้า หรือปีเตอร์เช็คเนี่ย ผมว่าเขาคงต้องเติมแล้วนะครับผม อ่ะแต่เดี๋ยวเรื่องคำนวณเนี่ยเดี๋ยวมีอีกทีนะครับ อีกคลิปนึงนะ คลิปนี้เป็นดูก่อนว่าเล่นอะไรยังไง มีนักเตะอะไรประมาณไหนนะครับผม ต่อไปเป็นพาสปอร์ตฤดูร้อนนะครับผม ตอนนี้นะพาสปอร์ตฤดูร้อนเนี่ยเราจะต้องเอาพาสปอร์ตมาเล่นนะครับผม ต้องปลดล็อกก่อนนะ ซึ่งพาสปอร์ตเนี่ยเรามาจากไหน เราเอามาจากในภารกิจนะครับผม นี่นะครับ ภารกิจตรงนี้นะครับ ก็คือทำอะไร ทำตรงนี้ให้ครบ สาม ความคืบหน้านะครับ แล้วก็จะได้รับพาสปอร์ตตรงนี้มา แล้วก็พาสปอร์ตเนี้ยไปเล่นปลดล็อกในกิจกรรมพาสปอร์ตนะครับผม ทำอะไรบ้างอ่ะ ก็รับแต้มวันหยุดพักผ่อนนะครับ ครบ สองพันสิบ นะครับ แล้วก็เล่นแมตช์ดิวิชั่น สิบสอง รอบนะครับ แล้วก็เล่น skill game ในวันหยุดยุโรปฤดูร้อนเนี่ย สิบห้า รอบนะครับผม ก็ได้นักเตะ แปดสิบหก บวก หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็พาสปอร์ตสเปนเนี่ยในในการเอาไปเล่นกิจกรรมนะครับผม แล้วเอามาเล่นตรงนี้นะครับ ก็จะได้รับรางวัลนะ เป็นนักเตะนะครับผมกับโทเค็นต่อหานักเตะอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วมันก็จะมีปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ ทุกประเทศไล่ไปเรื่อยๆนะครับ หลายๆประเทศเลยเห็นไหมครับ ก็จะต้องทำเหมือนเดิมนะ ก็คือทำภารกิจ เอาพาสปอร์ตมาปลดล็อกแล้วก็เล่นแค่นั้นนะครับผม ต่อไปเป็นหัวข้อสุดท้ายในกิจกรรมนะครับ นั่นก็คือแมตช์ระหว่างประเทศนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็แค่เล่นแมตช์นะ มีทั้งหมด สิบเก้า แมตช์นะครับผม ในหนึ่งอาทิตย์นะครับ ต้องเล่นให้ครบภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับ เนี่ยมันจะรีเจ็ดวันนะ เนี่ยครับ ก็มีไม่มีอะไรเล่นกับบอทนะครับ ง่ายๆ แล้วพอเล่นครบเนี่ย ก็จะได้นักเตะ แปดสิบหก บวกนะครับ หนึ่งอัน หนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็เล่นผ่านหนึ่งครั้งเนี่ย จะได้แต้มวันหยุดพักผ่อนกับแต้มสอหานักเตะด้วยนะครับผม แต่ละรอบก็จะได้ไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือต้องเล่นให้ครบนะครับ จะได้รับแต้มด้วยนะ เออ อย่าลืมนะครับทุกคน เรามาดูใน Star Pass กันดีกว่านะครับ ทีนี้ Star Pass เนี่ยก็จะได้นักเตะ แล้วก็แต้มต่างๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นโทเค็นต่อหานักเตะ แล้วก็แต้มท่องเที่ยวนะครับผมเนี่ย เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ซึ่งพาร์ทรอบนี้ เออ มีทั้งหมด หนึ่งร้อย เลเวลนะครับผม แล้วสุดท้ายก็จะเป็นรางวัลใหญ่สุดก็จะเป็นคันโตน่านะครับผม ตำแหน่ง ซี เอฟ นะครับ เนี่ย อ่า มาร่างแมนยูนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ stat ก็ค่อนข้างแจ่มเลยนะครับ แล้วก็สายฟรีก็จะได้เป็นหลุยส์ฟิโก้นะครับผม ตำแหน่ง อาร์ เอ็ม นะครับ ก็เก่งอยู่นะครับ พอสมควรนะ เอาไปเล่นได้เลยนะครับ แล้วในร้านค้านะครับ ก็มีให้สุ่มนักเตะด้วยนะ ก็คือหลุยส์คอสตานะครับผม สุ่มได้ ยี่สิบห้า ครั้งนะครับ ห้าร้อย FIFA Point ยี่สิบ ครั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ FIFA Point ห้า ครั้งนะครับผม แล้วก็มีโอกาสได้รับแต้มวันหยุดเพิ่มด้วยนะครับ มีโอกาสตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็มีอันนี้นะครับผม สุ่มเป็นเจียโก้นะครับ สุ่มเหมือนโรนัลโดทอง Ultimate ที วาย อะครับผม ก็คือสุ่มรอบแรกเนี่ย ถ้าไม่ได้ก็ต้องสุ่มรอบต่อไป สุ่มไปเรื่อยๆจนถึงรอบที่ห้านะครับ ก็จะเป็นการันตีไหม ลองดูสิ อ้าวไม่การันตีนะครับ เออ ไม่การันตีนะ โอ้ น่าจะได้ยากเลยนะไอเทียโก้เนี่ย ก็อยู่ที่ดวงนะทีนี้ มันไม่ได้การันตีในรอบสุดท้ายนะครับ ไม่เหมือนไอโรนัลโด Ultimate ที วาย อะไรอย่างนี้นะครับ ผมว่า โอ้โห ตัว ตัวนี้น่าจะ rare พอสมควรเลยนะ สำหรับเทียโก้นะครับผม นอกจากหลุยส์คอสตากับเดียโก้ที่มาให้สุ่มแล้วนะครับ ก็จะมีอย่างอื่นอีกด้วยนะครับ เช่นแต้มเครื่องบินนะ เออ หนึ่งร้อย FIFA Point หรือไม่ก็แต้มนักสอหานักเตะนะครับผมเนี่ย ใครอยากเติมอะไรไงก็มาดูกันได้เลยนะครับในนี้นะ โดยรวมนะครับผมว่ากิจกรรมนี้เล่นไม่ยากนะครับผม แต่ว่าเรื่องการเดินแต้มเนี่ยไม่รู้ว่าจะยากหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวยังไงจะมีคลิปคำนวณแต้มทั้งหมดที่จะได้รับออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมนะครับผม เติมแบบเติม pass ย่อย เติม pass หลักอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะมีออกมานะครับผม น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะ ไม่ ไม่น่าจะเกินพรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอเวลาคำนวณสัก สักหน่อยนะครับ เพราะว่าแต้มเนี่ยมันได้มาจากหลายแหล่งเหลือเกินนะครับผม อ่ะยังไงวันนี้ก็ถ้าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวคลิปคำนวณเนี่ยเดี๋ยวมีมาแน่นอนนะ สัญญาเลยนะครับผม ทุกคนจะได้ดูนะครับว่าสายฟรีสายเติมได้อะไรบ้างนะครับผม ตัวไหนอะไรยังไงนะ ไม่ต้องห่วงนะครับผมเรื่องนี้ อ่ะแล้วยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย